ห้องน้ำที่มีส้วมในตัวจะทำให้ทรัพย์สินในบ้านหายไป ฮะ ถ้าถังเก็บอยู่ใต้ชักโครกจะทำให้โชคลาภนั้นถูกกดทับไหม เฮ้ย ถ้าถังเก็บเต็มแล้วไม่ยอมล้างอ่ะ จะทำให้โชคลาภนั้นตันเหมือนถังหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย ถ้าห้องน้ำน็อคดาวน์ตั้งอยู่ในทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศแห่งสุขภาพ และเกิดลื่นลื่นล้มในห้องน้ำขึ้นมา จะถือว่าสุขภาพดีไหม ฮะ ถ้าห้องน้ำน็อคดาวน์ตั้งอยู่ในทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศแห่งอาชีพ และถ้าเผลอหลับในห้องน้ำจะถือว่าขยันทำงานหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่ละคอมเมนต์นี่ตอบยากๆทั้งนั้นเลย อืม แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ ผมมีห้องน้ำที่จะมาตอบทุกอย่างทุกอย่างที่ทุกคนถามนะครับ จบในที่เดียวนะครับ ถ้าอยากรู้กันแล้ว ไปดูคลิปนี้เลยครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
สวัสดีนะครับ มาพบกับผมและ Jikyhouse อีกแล้วนะครับ โอ้โห หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับกับคลิปรีวิว แต่วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูห้องน้ำน็อคดาวน์นะครับที่แบบว่า full option มากๆครับ แล้วก็ไม่มีที่ไหนมาก่อนใน Jikyhouse เลยนะครับอ่าเพราะว่าที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ห้องน้ำของเราที่เราจะพาทุกคนไปชมอ่ะเป็นห้องน้ำที่มีถังกักเก็บในตัวนะครับ เพราะว่าปกติจะเห็นกันเลยนะครับ ว่าห้องน้ำของเราอ่ะจะไม่ค่อยมีแบบว่าถังกักเก็บในตัว ส่วนมากต้องแบบว่าไปทำถังแซกแยกนะครับ ซึ่งอะไรแบบนี้มันจะทำให้งบที่บานปลายนะครับ แต่ว่าห้องน้ำอันนี้นะครับที่เราจะพาทุกคนไปดูรีวิวกัน เป็นห้องน้ำที่ full option มากๆ และมีถังกักเก็บในตัว ถ้าอยากรู้กันแล้ว ไปดูกันเลยครับ นี่ครับคือห้องน้ำน็อคดาวน์แบบ full option ของเรานะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าห้องน้ำน็อคดาวน์นะครับ จะเป็นแบบว่าเป็นห้องคู่นะครับ นี่ครับ อ่า ก็จะมีแบบว่าเป็นห้องคู่เลย ก็จะเห็นได้ชัดว่าขนาดก็คือใหญ่โตมโหฬารมาก ขนาดความกว้างความยาวนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณสาม คูณ สองจุดสี่ นั่นเองครับ โอ้โห เป็นแบบว่าใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มีไฟกิ่งในตัวด้วยทุกคนจะเห็นไหมนี่ครับ เมื่อกี้นะครับผมก็ได้พูดถึงเรื่องภายนอกแล้วก็ขนาดความกว้างความสูงนะครับ แต่เราอ่ะจะพาไปดูข้างในดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นภาพกันครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อน โอ้โห ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าแบบมันต้องเป็นแบบว่าแคบๆแน่เลย แต่ว่าพอมาข้างในอะครับ คือแบบมันกว้างมากเลยอะครับนี่ค่ะผมยืดตัวยังไปไม่ถึงเลยอะครับ ครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับขนาดตัวผม แล้วพื้นอ่ะที่ผมเดินอ่ะเข้าไปอ่ะคือมันเป็นพื้นแบบว่ายานิโต้ครับที่มันเป็นพื้นกันลื่นนะครับก็คือจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าแบบ อ่าถ้าพื้นเปียกก็คือแบบว่าไม่ต้องกลัวลื่นนะครับ ข้างในนะครับก็คือก็จะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าแบรนด์ Jikyhouse นะครับเราจะใช้ผนังของ Isowall นะครับผนัง Isowall มันดียังไงมันดีตรงที่ระบายความร้อนและทนความร้อนได้ดีนะครับอ่าก็จะทำให้ห้องน้ำของน็อคดาวน์ของเราอ่ะก็คือไม่ร้อนนั่นเองครับจะเห็นได้ชัดนะครับนอกจากผนัง Isowall แล้วเรายังมีช่องลมอีกด้วยครับจะเห็นได้ชัดนะครับจะมีรูระบายอากาศนะครับเวลาท่านเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับทั้งกลิ่นทั้งเรื่องอากาศร้อนก็คือไม่ต้องกลัวเลยครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับเราจะมีไฟนะครับอ่านี่บอกไว้เลยนะคะตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวแบบว่าว่ามันจะมืดนะครับก็คือเปิดไฟปุ๊บไฟสว่างปั๊บเลยครับเดี๋ยวเราพามาดูตัวโถนะครับบอกไว้เลยนะครับก็คือจะทำธุระส่วนตัวอะไรก็คือสบายนะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเราก็ยังมีเนี่ยครับสายฉีดก้นนั่นเองครับจะมีนี่ที่ใส่กระดาษทิชชู่นั่นเองครับนี่เราก็ยังมีราวนั่นเองตัวราวจะเห็นได้ชัดนะครับว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับครับเราจะพาทุกคนนะครับมาดูตรงกระจกนั่นเองครับอ่าแล้วก็อ่างล้างหน้าบอกไว้เลยนะครับว่า ขนาดก็คือพอดีเวลาล้างมือก็คือแบบปึ๊บมาไม่เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไปและไม่เถอะทะนะครับก็คือล้างได้เลยครับ โอ้โหหล่อจริงๆเลยนะเราเนี่ย <laughs> โอเคครับนี่นะครับก็คือทั้งหมดในห้องน้ำน็อคดาวน์ของเรานั่นเองครับมาครับจะเห็นได้ชัดครับว่าห้องน้ำน็อคดาวน์นี้นะครับเป็นห้องน้ำที่แบบว่ามีบันไดนะครับมีราวจับด้วยนะครับก็คือแบบจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กนะครับก็สามารถขึ้นได้เลยนะครับ อ่าเมื่อกี้นะครับผมได้พาทุกคนนะครับไปดูทั้งภายนอกและภายในนะครับแต่ว่าอันนี้ที่ผมบอกข่าวกล่าวไปข้างต้นนะครับก็คือฟังก์ชันสุดพิเศษของห้องน้ำน็อคดาวน์ตัวนี้นะครับก็คือมีถังกักเก็บในตัวนั่นเองนะครับอ่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถังตัวนี้นะครับสามารถกักเก็บได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรนั่นเองครับโอ้โห ก็คือขับถ่ายได้อย่างเมามันเลยนะครับเราจะเป็นข้ามวันข้ามปีเออเป็นทั้งปีก็คือยังไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ย ถังเขากักเก็บได้ดีจริงนะครับอ่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือฟังก์ชันอะที่มาพร้อมนะครับเพราะว่าห้องน้ำน็อคดาวน์โดยปกตินะแบบทั่วไปเลยนะครับก็จะเห็นกันได้ชัดว่าห้องน้ำก็คือนอกจากจะวางตั้งเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบว่าทำบ่อซึมถังแซบแล้วทำแบบว่าโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าห้องน้ำตัวนี้ก็คือไม่ต้องเลยเพราะว่ามันเป็นห้องน้ำที่มีถังกักเก็บในตัวนะครับก็คือจะสามารถประหยัดงบอ่าอันนี้ได้เลยดีเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังกังวลนะครับว่าอ่ะซื้อไปแล้วต้องทำยังไงต่อใช่ไหมครับอ่าก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็คือแค่จ้ำน้ำจ้ำไฟแค่นั้นเองครับแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่กังวลเรื่องกลิ่นนะเนาะอ่าเป็นเรื่องที่ต้องสมควรกังวลอยู่แล้วแหละแต่นี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าเรามีท่อสำหรับระบายอากาศให้อยู่แล้วอ่าลูกค้าก็สามารถต่อแล้วระบายอากาศได้เลยครับระบบไฟของตัวห้องน้ำน็อคดาวน์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นระบบที่สามารถจำไฟได้เลยนะครับก็คือใช้ไฟบ้านแล้วก็จำไฟได้เลยอ่าเป็นไงล่ะครับแค่ลูกค้านะครับซื้อมาปุ๊บจำน้ำจำไฟแล้วก็มีท่อระบายอากาศปุ๊บก็คือไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วครับสบายไม่ต้องทำแบบว่าถังบ่อทรงบ่อซึมเลยนะครับก็คือซื้อปุ๊บจบในที่เดียวเลยครับ เอ้ยค่อยโล่งหน่อยเมื่อคืนกินหมูกระทะมาอ่าโอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ เราได้รีวิวแล้วเราได้บอกบอกว่าฟังก์ชันที่แบบครบครันขนาดนี้นะครับ อ่า ทุกคนก็คงอยากจะรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับว่ามันเท่าไหร่ ฟังก์ชันครบครันขนาดนี้ มีถังกักเก็บในตัวขนาดนี้ มีบันไดแบบนี้ โอ้โห วัสดุคุณภาพแบบนี้ อ่า ทุกคนอาจจะคิดว่าต้องเป็น สามแสน สี่แสน ห้าแสน ต้นๆแน่ๆ แต่บอกเลยนะครับว่าราคานี้นะครับเราไม่ขายนะครับ ราคาจบในที่เดียวนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็คือเนี่ยครับก็จะได้ห้องน้ำแบบนี้เลย โอ้โห ในราคานี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจห้องน้ำน็อคดาวน์แบบนี้นะครับ ที่ฟังก์ชันครบครันแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Jikyhouse หรือตามเบอร์ตาม description ข้างล่างเลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้ยเห็นห้องน้ำแบบนี้แล้วมันน่าเข้าอีกรอบจริงๆ เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ห้องน้ำนี่ใหญ่จริงๆ